ยุบไปเยอะแล้ว
ต่อมน้ำลายใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ยุบ ยุบยุบพองพอง
เอ้า
<laughs> ยุบหนอพองหนอครับความจริงก็ยังไม่ได้หายขาดครับผมไอ้ว่าเรียกว่าหายชั่วคราวก็แล้วกันครับคือ แต่ว่าล่าสุดก็ไปตรวจมาอีกตรวจละเอียดแล้วครับตอนนี้ก็ผลวินิจฉัยก็ค่อนข้างจะแน่นอนว่าเป็นต่อมน้ำลายอักเสบนี่แหละก็คือเกิดจากการที่มีหินปูนไปอุดอยู่ในต่อมน้ำลายน้ำลายก็เลยออกไม่ได้มันก็เลยพองขึ้นมาวิธีที่ผมรักษาชั่วคราวก็คือผมก็จะไปแทงเข็มดูดน้ำลายออก
อืม อืม
เพราะว่าวิธีที่จะรักษาให้ให้หายขาดจริงๆก็คือต้องอาจจะต้องผ่าเอาออกแต่ว่าตอนนี้ผมติดทำงานเยอะมากครับติดถ่ายซีรีส์ด้วยโปรโมทอันนี้ด้วยแล้วถ่ายรายการอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวรอให้มีจังหวะเพราะมันต้องพักประมาณเกือบเกือบเดือน
ค่ะ อืม
ครับก็เลยเดี๋ยวรอก่อน
ตก ตกใจไหมพอแบบพอมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมความจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดใครไปดูฟุตเก่าๆอ่ะตั้งแต่ต้นปีอ่ะมีเห็นเห็นบ้างแล้วมาแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็เป็น
ความจริงผมเป็นตั้งแต่ต้นปีแล้วครับแล้วก็พอมาเป็นอ่ะก็ก็มีคนมาพิมพ์หานะ
ใช่ใช่
หลายคนเป็นเหมือนกันลักษณะนี้แหละครับก็คือเป็นต่อมน้ำลายอักเสบล่าสุดก็คือนิกกี้ส่งรูปมาอย่างนี้ของจะจะหายแล้วเหมือนกัน
บวม
เออ
แต่บางคนก็หายขาดบางคนก็ไม่หายขาดอย่างของผมอ่ะรู้สึกว่า จะไม่หายขาดก็ต้องไปผ่าออกแต่ตอนเนี้ยเออยุบมาได้ สามวีคแล้วก็หวังว่ามันจะยุบยาวๆครับ
มันมันเป็นการอาการอยู่ๆก็เป็นหรือว่า มีเหตุ
ใช่ไม่มีคือหมอบอกว่าหาสาเหตุไม่ได้
อ่า
เหมือนกับมีหินปูเล็กๆเองครับไปอุดอะไรอย่างเงี้ย ก็วิธีแก้ก็คือผ่าออกซึ่งผ่าออกก็ไม่เป็นไรเพราะคนเรามีต่อมน้ำลายเยอะครับใช่ใช่ มันไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพหรือว่าการทำงานอะไรเลยก็จะเห็นแต่มันก็ดูแล้วมันก็เห็นแล้วก็รำคาญลูกตาเราเองอ่ะมันก็ดูไม่ไม่
ก่อนจะผ่าก่อนจะตัดสินใจไปผ่าแบบจริงจังอะค่ะพี่บอยเราต้องไป follow up กับหมอทุกสัปดาห์ทุกเดือนหรือทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ความจริงตอนนี้ผม follow up เรื่อยๆครับล่าสุดผมก็ไปตรวจละเอียดเลยเพราะว่าเอาพูดตรงๆสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือกลัวว่ามันจะเป็นเนื้อไม่ดี
อ๋อ
ใช่ไหมเราก็ไปตรวจไอ้ตรงนี้แหละ
เออ
ว่าโอเคยืนยันแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องเนื้อไม่ดีก็โอเคแล้วก็สบายใจไปเปาะหนึ่งเรื่องนั้นก็โอเคออกไปและเนี่ยล่าสุดเพิ่งไปตรวจมาได้
อืม แสดงว่าตอน
สี่ห้าวันเองครับ
คือมันมันมีความเสี่ยงอะไรเราถึงไปกังวลคิดว่าเป็นเนื้อไม่ดีพี่บอย
อ๋อก็พอมันมาอยู่ตรงคออะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ความจริงมันไม่ได้เป็นก้อนเนื้อไงมันเป็น
เออ
น้ำนั่นคือน้ำลายน้ำลายเออน้ำลายใช่ครับใช่ครับใช่
ถุงเหมือนถุงน้ำอ่ะ จะหายแล้ว
ครับประมาณนั้นหายแล้วหายแล้ว
รอเหมือนเดิม
สาธุ
เนาะ
หายเปี้ยง
เพียงเลยนั่นอ่ะพี่บอยตอนนี้มาเล่นซีรีส์เป็นแนวแบบการเมืองแล้วมันสถานการณ์ตอนนี้มันคุกรุ่นกันตลอดเวลา
ใช่ก็
กลัวคนจะเอาไปเป็นมีมไปเป็นอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ยังขอยืนยันอีกทีนึงจากที่พี่หมูพูดว่าบทเรื่องนี้ถูกเขียนมาเป็นปีสองปีแล้วครับแต่เดี๋ยวพอที่มัน on air ไปอ่ะตอนถ่ายทำเราก็ยังมีการพูดถึงบ้างนะว่าเอ้ยมันแอบจะคล้ายๆสถานการณ์ในปัจจุบันก็ขอยืนยันอีกทีนึงว่ามันไม่ได้มีการเอาสถานการณ์ปัจจุบันมาหยิบแล้วมาใส่ในบทไม่มี
อ่
บทมันเขียนเสร็จมาเป็นปีสองปีแล้ว
อืม
ซึ่งมันดันแค่ว่าบังเอิญจะมีความคล้ายคลึงกับสถานการณ์ปัจจุบันแค่นั้นเองเช่นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนเปิดเรื่องเลยก็คือเปิดมาปุ๊บก็ยุบสภาเลย
คลึง
อ่
อ๋
อย่างเงี้ย
า
อ
เลือกตั้งใหม่
โอ้โห
อ่า
ไม่ต้องรอสี่เดือน
เออ
อันนี้คือเรื่องในซีรีส์
เรื่องในซีรีส์
ซีรีส์
ที่มันอาจอาจจะเกือบจะไปสอดคล้องกับสถานการณ์จริงแค่นั้นเองแบบแบบโดยบังเอิญครับซึ่ง มันก็เวลาซีรีส์เรื่องนึงหรือละครเรื่องนึงอ่ะมัน ไม่ได้จำเป็นว่าต้องยกใครมาแต่ว่ามันก็เป็นแค่ภาพสะท้อน สังคมที่เกิดขึ้นแค่นั้นเองการยุบสภามันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เขาเอาภาพสะท้อนที่เคยเกิดขึ้นนี่แหละมาเขียนเป็นบทซีรีส์ขึ้นมาครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วว่าจะมีผลกระทบอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมนี่คือเป็นแค่นักแสดงหนึ่งคนเท่านั้นที่
เออ
ผมได้เล่นตามบทบาทที่คนเขียนบทได้เขียนมา
เออ
หากเกิดอะไรขึ้นติดต่อหมูอาซาว่า
อ่าเราไม่ได้มีการปรุงแต่งหรือใส่ inner ในความ
ไม่มีไม่มีเพราะว่าเอาจริงๆครับพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองอ่ะซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเรา ทางคนเขียนบทรวมถึงผมเองที่เป็นนักแสดงด้วยอันนี้พูดจริงๆผมก็ไม่ได้ผลักแต่หมายถึงว่าเราเป็นนักแสดงเราต้อง save ตัวเองด้วยเหมือนกันเวลาอะไรก็ตามที่แบบ เราต้องระวังไม่ให้มันไปแตะต้องใครเอาอย่างนี้มันเป็นแค่ภาพสะท้อนที่จะเล่าเรื่องว่าอ๋อการเมืองมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้แค่นั้นเองครับใช่ใช่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปอ้างอิงถึงใคร
เออ
ยืนยันว่าสมมุติเนาะใน
สมมุติ
สมมุติครับผมพี่หมูว่าอย่างนั้น
แต่เพลงซาวแท็กก็ร้องคนละครึ่งกับน้องเนาะ
ซาวแทร็กระหว่างบอยเบน
เออแบ่งกันคนละครึ่ง
แบ่งกัน ผมร้องนิดหน่อย
อ่า
ให้รู้ว่าร้อง
อันมีอะไรอีกครับพี่นักข่าว
แม่ครบร้อยวันแม่ครบร้อยวัน
พอไม่ครบร้อยวัน
เออ
เธอนับเหรอเนี่ย
ไม่เพราะว่านนกุลไปแล้วไง
ใช่ แม่ครบเก้าสิบเก้าวันวันเสาร์นี้ครับผม
โอ้
ก็คือคราวที่แล้วทำบุญสี่สิบเก้าวันรอบนี้ก็ทำบุญเก้าสิบเก้าวัน วันเสาร์นี้ครับ
อ๋อฮะ มีมีจะทำอะไรพิเศษไหมครับพี่บอย
อ๋อก็ไปทำไปถวายเพลแล้วก็ถวายสังฆทานที่วัดครับก็ไปกับในครอบครัวแล้วก็คนสนิท ใช่ใช่ ไม่เข้าแล้วก็เข้าจากวันนั้นที่เห็นชัดๆแล้วก็หลังจากนั้นยังไม่มา ครับผมก็รอให้มาอยู่เรื่อยๆ <laughs> รอให้มาเรื่อยๆครับคิดถึงเรื่อยๆ
แต่ว่าบอยก็ที่ใส่บาตรใส่บาตรครบแล้ว
อ๋อใส่บาตรยังไม่ครบก็คือใส่บาตรทุกเช้าก็ยังมีอยู่ครับใส่เพื่อให้ครบเก้าสิบเก้าวันเหมือนกันตอนแรกตอนแรกเลยอ่ะที่ความตั้งใจแรกอ่ะ จะใส่ให้ครบสี่สิบเก้าวันแต่พอคือสิ่งที่ทำทุกวันตอนนี้คือใส่บาตรแล้วก็ทำอาหารหนึ่งมื้อครับ
อืม อ่าฮะ
ให้แม่กับป๊า ทุกวัน
ที่เอาขึ้นไปให้บน
ใช่ให้ที่หน้ารูปอะครับ ก็ตอนแรกอะที่เรียกว่าอะไรครับเป็นความตามความเชื่อเนี่ยเขาให้ทำสี่สิบเก้าวันแต่พอเราทำครบสี่สิบเก้าแล้วผมก็คิดว่าเออไหนๆแล้วก็ทำให้มันครบเก้าสิบเก้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำต่อมาถึงเก้าสิบเก้าเดี๋ยวพอครบเก้าสิบเก้าเดี๋ยวก็คงคุยกับที่บ้านโอเคอาจจะไม่ได้ทำทุกวันแล้วแต่อาจจะเป็นอาทิตย์ละวันอะไรอย่างนี้ว่ากันไปครับผมฮะ
บอยรู้สึกไงว่าถ้าแม่มองมาแม่ก็จะยิ้มอยู่บนฟ้าเพราะว่าลูกก็ดูแลตัวเองได้วันใหม่ก็อะไรอย่างเงี้ย
ก็ความจริงแล้วผมผมก็เชื่อลึกๆว่า วันที่แม่เดินทางอ่ะเขาก็คงรู้แล้วแหละว่า ความจริงพวกผมอ่ะก็สามารถที่จะ ดูแล ด้วยกันเองได้ในระดับหนึ่งไอ้ความเป็นห่วงมันเขาคงมีแต่ว่า ความจริงมันก็มีสิ่งที่เราพูดคุยกับแม่เยอะมากตลอดปีสองปีที่ผ่านมาเพราะว่าในสถานการณ์ที่คนเป็นเป็นโรคแบบเนี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรได้ใช่ไหมมันก็มีการพูดกันบ้างครับในในจุดที่ว่าแบบเออเขาก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรแล้วว่าเพราะว่าเขาก็เห็นเราสามารถทำงานทำการ ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ผมผมก็ไม่ได้หวังอะไรเลยหวังแค่ว่าเขาอยู่บนนั้นแล้วก็ สบายดี ก็คิดทุกครั้งครับเวลาที่ไปคุยกับแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่พูดอยู่ตลอดอย่างหนึ่งก็คือ อยากให้เขาสบายดีสุขกายสบายใจ ใช่ใช่แค่นั้นเลยสิ่งที่ต้องการมากที่สุด
โอเคเนาะโอเคขอบคุณนะคะพี่บอย
ครับ
อ่าถ่ายรูปหน่อยนะคะท่านขาสสหนึ่งสอง